สวยเก่งความสามารถรอบด้านสำหรับศิลปินสาวคิมแทยอนหรือแทยอน เกิร์ลเจเนเรชั่น ซึ่งโลดแล่นอยู่บนเส้นทางบันเทิงเคป๊อปมาหลายปีแต่ออร่าความสวยและกระแสความนิยมไม่มีแผ่ว ล่าสุด เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2022 ที่ผ่านมา แทยอน เกิร์ลเจเนเรชั่น โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพเซลฟี่และงานศิลปะ แต่ภาพที่กลายเป็นประเด็นร้อนคือภาพที่เขียนข้อความด้วยลายมือย้ำๆว่า แม้ว่าฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว โลกก็ยังคงดำเนินต่อไป ส่งผลให้แฟนๆ อดเป็นห่วงและกังวลกับสภาพจิตใจของแทยอนกันไม่ได้ แฟนๆ คอมเมนต์ว่า ถ้าคุณไม่อยู่ที่นี่แล้วโลกคงหยุด หรือ ไม่มีคุณโลกของฉันคงหยุดไป หรือ โลกอาจดำเนินต่อไปแต่โลกของฉันคงหยุดลงและอื่นๆ